แต่เป็นกระเทียมเถื่อน ชุดเฉพาะกิจกองร้อยทหารพรานที่ 2107 กรมทหารพรานที่ 22 ยึดกระเทียมเถื่อนได้นะคะ ลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน 380 กิโลกรัม กำลังพลชุดเฉพาะกิจกองร้อยทหารพรานที่ 2107 ออกลาดตระเวนหลังจากสืบทราบนะคะว่าจะมีขบวนการลักลอบค้าของเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้านข้ามแม่น้ำโขงเข้ามายังฝั่งไทย เพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเงื่อนไขตามแนวชายแดน เมื่อมาถึงริมฝั่งแม่น้ำโขงพื้นที่ชุมชนนาโปใหญ่เทศบาลเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร เจ้าหน้าที่พบเรือเหล็กติดเครื่องยนต์แล่นข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ หลังจากนั้นก็มีกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวนหนึ่งช่วยกันแบกสิ่งของขึ้นมาจากเรือ วางไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจสอบ แต่ว่ากลุ่มชายฉกรรจ์ทิ้งกระสอบและวิ่งขึ้นเรือเหล็กแล่นออกจากฝั่งนี้ไป เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบนะคะ สิ่งของปรากฏว่าเป็นกระเทียมแห้งจำนวน 19 กระสอบน้ำหนัก 380 กิโลกรัมวางกระจัดกระจายอยู่ที่บริเวณบันไดทางขึ้นริมฝั่งแม่น้ำโขง จึงได้ทำการตรวจยึดของกลางนำส่งเจ้าหน้าที่ศุลกากรมุกดาหาร เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ